Herb Story เล่าเรื่องสมุนไพร บาย อภัยภูเบศร
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง Herb Story by อภัยภูเบศร สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในสัปดาห์นี้จะมาพูดถึงเรื่องของกัญชากับมะเร็งค่ะ เพราะว่าเป็นคำถามที่มีมาตลอด สอง ปีหลังจากที่กัญชาถูกอนุญาตให้นำมาใช้รักษามะเร็งนะคะ ในวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ตัวเองได้ถูกเชิญไปให้พูดเกี่ยวกับเรื่องของกัญชากับมะเร็ง เลยได้มีโอกาสอ่านความก้าวหน้างานวิจัยเกี่ยวกับกัญชาในโรคมะเร็ง ก็จะขออนุญาตมาเล่าในวันนี้ด้วยค่ะ ในประเทศไทยยาสารสกัดกัญชาอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติ บัญชียาหลักแห่งชาติก็หมายถึงยาที่มีความจำเป็นพื้นฐานของประเทศที่ควรมีเพื่อแก้ปัญหาสุขภาพโดยมียาสารสกัดกัญชา สอง สูตร ได้แก่สูตรที่มี thc ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัมต่อหยด ที่แพทย์สามารถสั่งใช้ในข้อบ่งใช้ เป็นการรักษาเสริมในการบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนจากเคมีบำบัด และการบรรเทาอาการนอนไม่หลับปวดและเบื่ออาหารในผู้ป่วยมะเร็งระยะท้ายนะคะ และยาสารสกัดกัญชาอีกหนึ่งสูตรก็คือสูตรที่มีส่วนผสมของ thc และ cbd ในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง มี thc ประมาณ ยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม และ cbd ประมาณ ยี่สิบห้า มิลลิกรัม ใน หนึ่ง มิลลิลิตรนะคะ ก็มีข้อบ่งชี้เพื่อบรรเทาอาการปวดนอนไม่หลับ แล้วก็เบื่ออาหารในผู้ป่วยมะเร็งระยะท้ายเช่นกัน เพราะฉะนั้นประเทศไทยก็ต้องบอกว่าให้ความสำคัญกับผู้ป่วยในกลุ่มนี้เป็นอย่างมาก เพราะว่าเราต้องยอมรับว่านับวันนี้เรามีผู้ป่วยมะเร็งเพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะทางโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรก็เก็บรวบรวมข้อมูลในผู้ป่วยมะเร็งระยะท้ายที่มีการติดตามประมาณ หก ครั้งนะคะ แต่ละครั้งเนี่ยห่างกันประมาณ หนึ่ง เดือนก็พบว่ายาน้ำมันสารสกัดกัญชาที่เราใช้หยอดใต้ลิ้นสูตรที่มี thc ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัมต่อหยดสามารถบรรเทาอาการปวดเบื่ออาหารนอนไม่หลับวิตกกังวลอย่างมีนัยสำคัญตั้งแต่การติดตามผลครั้งที่หนึ่งจนถึงการติดตามผลครั้งสุดท้ายแล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มคุณภาพชีวิตในผู้ป่วยอย่างมีนัยสำคัญโดยเฉพาะในสามเดือนสุดท้ายซึ่งผลการศึกษานี้ก็สอดคล้องกับการศึกษาที่ใช้ยาสารสกัดกัญชาที่มีส่วนผสมของ thc และ cbd ในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง ของกรมการแพทย์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปก็คือในแนวเวชปฏิบัติของประเทศไทยก็คือใช้ยากัญชาในผู้ป่วยระยะท้ายก็มีหลักฐานที่ชัดเจนรวมทั้งใช้เพื่อบรรเทาอาการข้างเคียงจากการให้เคมีบำบัดซึ่งให้ยามาตรฐานแล้วไม่ได้ผลแต่อย่างไรก็ตามก็คงมีคำถามจากคุณผู้ฟังว่าแล้วทำไมไม่ใช้แต่แรกล่ะมันน่าจะได้ผลหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยที่ตัวเองสามารถหาข้อมูลได้เนี่ยมีสามงานวิจัยที่มีการศึกษาฤทธิ์ต้านมะเร็งในผู้ป่วยมะเร็งนะคะการศึกษาแรกเนี่ยเขาก็ใช้ thc ฉีดเข้าไปใน เนื้องอกที่สมองในผู้ป่วยมะเร็งสมองชนิดไกลโอบลาสโตมามัลติโฟเลนะคะ ก็พบว่าผู้ป่วยทั้ง เก้า คนพอฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยตัว thc ก็ไปยับยั้งการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งในสมอง แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผู้ป่วยทั้งหมดก็เสียชีวิตนะคะ ในส่วนการศึกษาที่สองเป็นการใช้ยาที่มีการใช้ในต่างประเทศก็คือส่วนผสมของ thc กับ cbd ในสัดส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง ชนิดสเปรย์พ่นเยื่อบุปากร่วมกับการรักษามาตรฐาน โดยให้เทียบกับยาหลอกที่ร่วมกับการรักษามาตรฐาน เพื่อปิดบังไม่ให้ผู้ป่วยหรือว่าคนที่ประเมินอาการของผู้ป่วยเนี่ยรู้ตัวนะคะการศึกษานี้ค่ะก็พบว่าในกลุ่มที่ได้ยากัญชาเนี่ยนะคะมีอัตราการรอดชีวิตในหนึ่งปีเป็น แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่กลุ่มยาหลอกเป็น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่อย่างไรก็ตามการศึกษานี้ก็ยังมีข้อสงสัยว่าทำไมการแบ่งกลุ่มผู้ป่วยที่บอกว่าเป็นการสุ่มเนี่ยในกลุ่มยากัญชาถึงเป็น สิบสอง คนในขณะที่ยาหลอกเป็น เก้า คน อันนี้ก็ยังคงต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็ลดอคติในเรื่องนี้ส่วนการศึกษาสุดท้ายก็เป็นการศึกษาในมะเร็งสมองชนิดลุกลาม ก็ให้ยากัญชาที่มีส่วนผสมของ thc ต่อ cbd ในสองสูตรด้วยกัน สูตรแรกเป็นสัดส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง และอีกสูตรหนึ่งเป็นสัดส่วน สี่ต่อหนึ่ง เป็นระยะเวลา สิบสอง สัปดาห์ ก็พบว่าจากผู้ป่วย หกสิบเอ็ด รายเนี่ยค่ะ มี สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่มีความรุนแรงของโรคลดลง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อาการคงที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็มีอาการลุกลามเล็กน้อย แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลุกลามมากนะคะก็พบว่าผู้ป่วยเนี่ยตอบสนองกับยาที่เป็นสูตร หนึ่งต่อหนึ่ง ได้ดีกว่าสูตร สี่ต่อหนึ่ง หรือว่ามี thc ในสูตร หนึ่งต่อหนึ่ง เนี่ยมี thc ต่อ cbd ประมาณ สี่จุดหก ต่อ สี่จุดแปด มิลลิกรัม per มิลลิลิตร ซึ่งก็น้อยกว่าที่เราใช้ในประเทศไทยนะคะซึ่งที่กล่าวมาทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งสามการศึกษาเนี่ยเป็นการศึกษาในมะเร็งสมอง ซึ่งก็ยังไม่ชัดเจนนะคะว่าการให้ยากัญชาร่วมกับการรักษามาตรฐานเนี่ยจะช่วยยืดชีวิตของผู้ป่วยได้หรือไม่ หรือว่าลดความรุนแรงหรือทำให้อาการคงที่ก็คงต้องมีการศึกษาเพิ่มเติม แต่ว่าเราก็คงต้องรอลุ้นค่ะ เพราะว่าในระยะหลังก็มีการศึกษาเพิ่มเติมเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเกิดมะเร็งหรือเนื้องอกเนี่ยเขาก็พบว่าน่าจะมีความสัมพันธ์กับระบบกัญชาในร่างกายที่เราเรียกว่า endocannabinoid นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปทำให้ระบบกัญชาในร่างกายทำงานได้ปกติ ก็อาจจะเป็นส่วนที่ทำให้การลุกลามการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งต่างๆเนี่ยน่าจะดีขึ้นมีการพบด้วยนะคะว่าสารสกัดกัญชารวมเนี่ยหรือที่เรียกว่า crude extract เนี่ยซึ่งมีสารออกฤทธิ์หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นตัวแคนนาบินอยด์เทอร์ปีน หรือว่าฟลาโวนอยด์เนี่ยมีฤทธิ์ในการต้านมะเร็ง การแบ่งเซลล์ของมะเร็ง แล้วก็ทำให้มะเร็งเนี่ยมันฆ่าตัวตายไปได้เอง ได้ดีกว่าการสกัดสาร thc หรือ cbd ออกมาเดี่ยวๆนะคะ แล้วก็ยังพบกลไกในเรื่องของการลดการอักเสบ เสริมภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ แต่ว่าการศึกษาที่กล่าวไป ในเรื่องของกลไกเนี่ยก็ยังเป็นการศึกษาในระดับหลอดทดลองและในสัตว์ทดลองนะคะก็ยังคงต้องมีการศึกษาอีกมากโดยเฉพาะในคนนะคะเพราะว่ามะเร็งเป็นโรคที่มีความซับซ้อนแล้วเป็นแล้วรุนแรงถ้าเราไม่มั่นใจการใช้โดยที่ข้อมูลยังไม่ชัดเจนก็อาจจะทำให้ผู้ป่วยเสียโอกาสในการรักษาได้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อภัยภูเบศร Podcast Sharing the Herbal Heritage.